แต่แบบนี้มันทำให้เห็นไหมว่าเกมรุกอาร์เซนอลมีปัญหาพี่กุย
ก็
ใช่
เป็นมันก็เป็นภาพที่แบบแฟนบอลก็เป็นห่วงอะนะเออจังหวะสุดท้ายมัน
เออ
ถ้ามันเฉียบขาดกว่านี้อะไรเงี้ย
คือ ลี่อะแอบรู้สึกมาหลายทีแล้วคืออาร์เซนอลน่ะในความรู้สึกลี่คือเน้นการต่อบอลใช่ปะแล้วคือเราจะต่อบอลกันไปเรื่อยๆรูปแบบระบบเกมเราสวยแต่ปัญหามันคือเราออกซ้ายออกขวาออกซ้ายออกขวาพอโยนเข้ามาตรงกลางแม่งไม่มีตัวจบ
ครับผม อืมอืม อืม ใช่
หรือถ้าเกิดไปเจอพวกอย่างเกมรับแน่นๆอย่างนิวคาสเซิลอะ
อ่า
โยนเข้าไปยังไงก็ตัน
จดรถบัสมาเลยอ่ะ
ใช่แล้วลี่เลยมองรู้สึกว่าแบบจริงๆอะลี่อยากให้มันมีแบบ feel ยิงไกลเว้ย
อืม
อืม
แบบไม่ต้องแบบโอเคต่อบอลมาอย่างสวยแล้วไม่ต้องโยน
ปัญหาซ่อนคือไม่มีหน้าเป้าอย่างเงี้ยผมอยากให้มีแบบฟานเบอร์ซี่มีแบบชีรูอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ชิลูใช่
ใช่ผมชอบอย่างนั้นมันเล้งเออ
จริง เลี่ย
ก็ต้องหาหน้าเป้าที่เขาเล่นได้เหมือน เชื่อมเกมได้เหมือนใครอะแหละ
ใช่ใช่
ใช
ใครฮาแวร์ตอะ
่
เออ
แต่ขอยิงคมกว่าใครนิดนึง
คือ ก็ต้องเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่าใครมันก็ครบเครื่องในเรื่องที่แบบนอกเหนือจากการยิงประตูอะ
อ่า ครับ
ใช่
เขาทำได้ดีหมด
อืม
เขาวิ่งดีรู้จังหวะกับเพื่อน
ทีนี้ ใช่ในตลาดเนี่ยมันจะหาคนที่แบบมาครบขนาดเนี้ยมันก็โอ้โหมันก็ยากอยู่นะ
ใช่ ใช่ ใช่
ใช
เออ
ครับอืม
่
ก็แล้วมันคือพี่ว่าอาร์เซนอลก็มาเจอเรื่องบาดเจ็บด้วยแหละ
อื
อืม
มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่พอสมควร
ม มันไม่ควรเป็นซาก้ากับมาร์ตี้และฮาวเวิร์ดเจ็บพร้อมกันแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ควรนะ
เชซุสนี่ก็เจ็บบ่อยซิตี้ก็เจ็บตลอด
เออเชซุสอีก
ใช่
เออ
แล้วก่อนเชซุสเจ็บอุตส่าห์กลับมายิงดีแล้วด้วยอ่ะ
อืมอืมคาราบาวครับอ่ะ
เออใช่ยิงแฮตทริกฮะเออ
เออแฮตทริก
เออ
แบบยิง
แฮตทริกพาเลทอะยิงพาเลทสองนัดห้าลูกอะใช่
อ่า
ใช
ไหม่ เจซุส